กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้โอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศของปีที่ 6 ฤดูฝนนะคะ รอบ 8 ทีมเพื่อค้นหาโรงเรียนแรกค่ะ ที่จะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย
และวันนี้ที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดเลยจุ๋ยรู้ไหมตอนที่จุ๋ยยังไม่ได้มาทำรายการตอนนี้นะฮะเขามีอยู่หนึ่งโรงเรียนเขาได้เป็น
ค่ะ
champ of the champ ปีที่ 3ทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยวันนี้เขามาแล้ว
อ๋อ มาแล้วแล้วเขาจะได้เป็นแชมป์ของปีที่ 6 หรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กับอีกหนึ่งโรงเรียนครับคุณผู้ชมเขาเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ค่ะ ค่ะ
จากจังหวัดชัยภูมิ
จำได้ค่ะ ถ้าโรงเรียนที่มาจากจังหวัดชัยภูมิห้วยต้อนพิทยาคม
ห้วยต้อนพิทยาคมเราเคยแอบไปดูเบื้องหลังเขาช่วงโอ้โหบางกอกกำลังนอนหลับกันมันก็มีน้ำลายยืดออกนี่พอตกใจตื่นมา
ค่ะ
ดูดคืนแต่คราวนี้จะมีอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่เขาต้องมีความฮาแน่นอนนะคะไปดูค่ะกับช่วงนี้เลยค่ะ
ครับผม
โอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ ชาวโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมนะคะ พวกเรามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เราจะมาเสนอให้ฟังนะคะ ที่อื่นนะคะเป็นเขาจะมี
เจ้าหญิง
ตุกกี้นะคะ เจ้าหญิงขายกบใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เรามีตุ๊กก้าเจ้าหญิงขายเขียดค่ะ
โอ้โห เหมือนจริงๆครับ ดูลีลาของเธอสิครับ ตุ๊กกี้สองไปที่โรงเรียนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมนะคะ ชื่อแอมค่ะแดนเซอร์รู้สึกว่าจะสวยที่สุดในวงแล้วค่ะ
แม่สวยจริงๆครับน้อง
ไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้มาพบกับโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมก็ เราจะมีโชว์เล็กๆน้อยๆนะคะจากนักดนตรีนะคะ เป็น รู้สึกว่าจะเป็นนักดนตรีใหม่นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ใหญ่มาก แล้วก็ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กทางนู้นนะคะ ตัวเล็กตัวเล็ก
ไหนครับ
ค่ะ <laughs> เป็นมีเพลงไก่ย่างถูกเผาค่ะ เชิญค่ะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เราจะลงไม่เสียบเราจะลงไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
แม่ดูไปดูมาเหมือนยางรถกับเขียดนะครับเนี่ย
ชิงช้าสวรรค์นะคะกับช่วงนี้ค่ะ ชิงช้าสวรรค์คอนเทสค่ะบรรยากาศปีที่
ชิงช้าสวรรค์คอนเทส
6 ฤดูฝนรอบ 8 ทีม ตอนนี้ค้นหาโรงเรียนแรกนะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้าย
ใครที่เป็นแฟนของทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัย
โอ้
เขาเป็น champ of the champ ปีที่3ครับ
โอ้โห แล้วเจอกับอีกหนึ่งโรงเรียนใช่ไหมคะพี่ต้องบอกว่าวันนี้แบบส้มน้ำตานองหน้าแน่ๆเลย เพราะอีกหนึ่งโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนบ้านเกิด อีกหนึ่งโรงเรียนก็รักก็ชอบอยู่นะคะ นั่นคือโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมนะคะ จากชัยภูมิค่ะ และสำหรับฤดูนี้นะคะ ใครเป็นแชมป์ประจำฤดูนะคะ ก็ได้รับถ้วยประจำฤดูค่ะ พร้อมทุนการศึกษาอีก 100,000 บาทค่ะ
เมื่อเราได้แชมป์ประจำฤดูทั้ง 3 แชมป์แล้วก็จะมาเจอกับรองแชมป์อีก 3 3 รวมเป็น
ค่ะ
6 6 เนี่ยเรามาแข่งเขาเรียกว่ารอบไขว้กันนะครับ
อือฮึ
เมื่อรอบไขว้จาก 6 โรงเรียนเราจะคัดให้เหลือ 3 จาก 3 เหลือ 1 ใครได้เป็น 1 ก็จะได้เป็น champ of the champ ครับ
ค่ะ
แล้ว champ of the champ นะครับจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์พร้อมด้วยทุนการศึกษาอีก 100,000 บาท
แม่พูดถึงนาทีระทึกใจก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ แชมป์ประจำฤดูก็อีกไม่นานและอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะทราบแล้ว
แต่คณะกรรมการไม่รู้จะกดดันหรือเปล่า
ทักทายกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะทั้งสามท่านค่ะอาแดนพ่อโชนและครูเทียมนะคะ
สวัสดีสามท่านครับ และโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นผู้ที่จะต้องมาเปิดฉากทำการแสดงก่อนแล้วครับ
ค่ะ
แล้วเพลงที่เขาส่งเข้าประกวดก็คือ เพื่อแม่
คุณแคทริยามารศรีเป็นผู้ขับร้อง แล้วก็อาจารย์ศรีสุรางอินใจ เป็นผู้เขียนคำร้องและทำนองนะครับ
ผมยอมรับว่าผมผ่านหูน้อยกับเพลงนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพลงที่กล่าวถึงเบื้องสูงเนี่ยฮะผมว่าการเน้นคำการเน้นคำที่ถูกต้องพยะตัวกล้ำตัวอะไรตัวอะไรที่ถูกต้องนะฮะเมโลดี้ให้ถูกต้องเท่านั้นก็สอบผ่านแล้ว
แม่นี่มีสองแม่นะครับ แม่เราก็คือความเป็นแม่ลูก เทิดทูนในใจแม่เราแต่ถ้าเพลงเขาเอื้อไปถึงแม่ของแผ่นดินเนี่ยคุณจะเล่าบอกเรื่องไหนโรงเรียนใหม่ๆเนี่ยขณะนี้ฝีมือดีมากแล้วก็เข้ามากันเยอะมากแล้วก็ผ่านก็ไปรอบลึกนี่เยอะจริงๆถ้ามันเก่งจริงก็ขอมันเข้าไปโอเคครับผม
ผูกพันกัน ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ น้องๆ พร้อมแล้วนะคะ ไปพบน้องๆ โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม จากจังหวัดชัยภูมิค่ะ กับบทเพลงเพื่อแม่ค่ะ
เออ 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 นอนสลาลับตาแม่สิกอม นอนอ้อมล้อมในผาแม่สิกวย หอมซึ้ง หอมตรึงเตือนสติ หอมดอกมะล ดอกไม้สีนวลขาว สวยงามยามเย็นกรีบรัง สีนวลขาวเหมือนสีน้ำนมแม่ นั้น น้ำนมน้ำทิพย์ที่แม่ให้ดื่ม สายเลือดแม่ซึมแทรกในทุกหยดจากท่าน สายเลือดที่แม่กลั่น ข้านั้นสร้างสรรค์ให้ลูกเติบโตมา ลูกนำมะลิที่ร้อยมาลัย กราบไหว้ เทิดทูนพระคุณแม่จ๋า สุดสารถ้อยคำเถิดพันนา สุดหา สิ่งใดทดแทนใบบุญ เพื่อแม่ ลูกขอสัญญาทำได้ เพื่อแม่สุขใจ สุขกายด้วยลูกนำนม ขอ ทำความดีเถิดพระคุณ เพื่อแม่อิ่มบุญอิ่มพระคุณที่ลูกบูชา ลูกนำมะลิที่ร้อยมาลัย กราบไหว้ เทิดทูนพระคุณแม่จ๋า สุดสารถ้อยคำเถิดพันนา สุดหา สิ่งใดทดแทนใบบุญ เพื่อแม่ ลูกขอสัญญาทำได้ เพื่อแม่ สุขใจ สุขกายด้วยลูกนำนุน ขอ ทำความดีเถิดพระคุณ เพื่อแม่อิ่มบุญอิ่มพระคุณที่ลูกบูชา
โอ้โห ใช่คนเก่าวะเนี่ย
แน่นอนเลยเนี่ยน้องมุกแต่วันนี้ดูเป็นสาวเลย
โอ้โหมาเที่ยวนี้สวยสดใสทีเดียว
อ่ะน้องมุกแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเพนศินีพลประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ อายุ 14 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมค่ะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
14 ปี
หนูน้อย
โอ้โหเสียง
แหมแต่ความสามารถไม่น้อยเลย
อ่ะฮะ
ทำไมถึงเลือกบทเพลงนี้ล่ะคะ
เกี่ยวกับการคิดถึงแม่ด้วยค่ะ คุณแม่ก็มาทำงานในกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
และคราวที่แล้วที่หนูประกวดและชนะหนูได้โทรบอกคุณแม่ไหมว่าหนูมาประกวดอะไรอย่างนี้ค่ะ
โทรบอกค่ะ
เอาโอกาสดีวันนี้คุณแม่ก็ต้องดูอีกเช่นเคยนั่นแหละแหมลูกสาวเป็นนักร้องนำเลยนะคะฝากถึงคุณแม่ค่ะ
อืม
ค่ะ หนูก็อยากจะบอกกับแม่นะคะ ว่าหนูรักแม่ค่ะ ก็หนูฝากแม่ด้วยนะคะ ให้แม่ช่วยเชียร์โรงเรียนหนูด้วยค่ะ
เอาละผมว่าแม่ก็คงจะเชียร์อยู่
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนค่ะยังเหลืออีกหนึ่งนะคะนั่นคือ Champ of the Champ นะคะปีที่ 3 โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์ค่ะก่อนที่จะเจอกับเขานะคะตอนนี้ไปลุ้นโชคทองกับนม
ปีที่ 3 นมหนองโพ
นมสดหนองโพนมโคแท้ๆ100%ใหม่แปรงสีฟันซอลแปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก ซีมาโลชั่นและซีมาครีมกลากเกลื่อนน้ำกัดเท้าคันในร่มผ้า
ชิงช้าสวรรค์นะคะกับช่วงนี้ค่ะชิงช้าสวรรค์คอนเทสค่ะบรรยากาศปีที่ 6 ฤดูฝนรอบ 8 ทีมนะคะค้นหาโรงเรียนแรกค่ะที่ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายเมื่อสักครู่เพิ่งผ่านไปนะคะจากโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะกับบทเพลงเพื่อแม่นะคะมาถึงพี่น็อตแหม่ตุ๊บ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 
ลุ้นอยู่ว่าโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยที่เขามีดีกรีเป็น Champ of the Champ ปีที่
แหม่
วันนี้เขาจะส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงอะไรทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์จากสุโขทัยส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง
ค่ะ
จำเสียงเลี้ยงพ่อ
โอ้โห
เพลงนี้
ค่ะ
เป็นเสียงร้องคุณสุนารีราชสีมานะครับ
โอ้โห
แล้วครูเพลงที่เขียนทั้งคำร้องและทำนองก็คืออาจารย์ก้องกาดกำแหง
โอ้โหต้องบอกบทเพลงนี้นะเมื่อก่อนหนูร้องได้
ครับ
ทุกครั้งที่ร้องเนี่ย
ร้องนี่ไม่ถึง
เหมือนจะร้องไม่จบเพลงพี่มันจะจุกอกแล้วร้องไห้
เหรอ
เพลงนี้ต้องบอกว่าโดนใจคนหลายๆคนยิ่งเป็นคนที่แบบว่ามาจากต่างจังหวัดแล้วเสี่ยงดวงมาถึงกรุงเทพค่ะ
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้ต้องยอมรับว่าคุณสุนารีนะเจ้าตัวยังเคยบ่นทุกครั้งแหละไม่เคยร้องหน้าเวทีเลย เพราะบอกว่าเป็นเพลงที่ร้องยาก
ร้องยาก
ถ้าเรื่องดนตรีของโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมนะดีกรีถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำใหม่เข้ามาก็จริงแหละแต่รุ่นพี่ก็ต้องถ่ายทอดไว้ให้รุ่นน้อง
เขาสมานกันได้ดีเลยทีเดียว
โอ้สมานเขาเรียกต่อเชื่อมกันได้ดี
ค่ะ
เล่นให้ดีกันแล้วกันเราก็มีคะแนนให้นะครับ
ค่ะ
คือต้องเอื้อนต้องส่งอะไรมันมีเยอะทีนี้ว่าถ้าร้องได้ในความยากเนี่ยคะแนนยากจะมาเรียนร้องให้ใกล้ความจริงสุนารีสัก 80% คุณก็สอบผ่านแล้วเป็น
เพลงที่ค่อนข้างยาก อย่าบล็อกนักร้องให้เดินให้วุ่นให้วายไม่ได้
นิ่งๆเลย
นิ่งๆเลยขายเสียงอย่างเดียวเขามีปัญหาคราวที่แล้วเนี่ยก็คือนักร้องที่นักร้องเขาค่อนข้างได้คะแนนไปน้อยแล้วทุกอย่างก็คอมเมนต์ตีนักร้องค่อนข้างเยอะก็เลยบอกว่าสิ่งที่เลือกมาแล้วเนี่ยถึงจะเป็นเพลงที่พวกเราไม่ค่อยได้ยินหรืออะไรแล้วแต่เพลงก็คือเพลงโชว์ก็คือโชว์จะต้องตามเนื้อหาสาระของโชว์ของเพลงไปฉะนั้นวันนี้เรื่องเพลงยากคะแนนยากก็มี
อืม อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าคุณทำมาได้คุณก็ได้มันไปครับ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะคะไปพบโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นะคะจากจังหวัดสุโขทัยค่ะกับบทเพลงจำเสียงเลี้ยงพ่อค่ะ
ลาก่อนนะ ปีนี้เราจะ ฝนแรง จำต้องไป ขายแรง มากันแรง กันตาย เหยียบย่ องเยืองยางจำห่างเมืองแม่ยา จากบิดามารดา มองเข้าในนา แล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่ จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยืองยางปลายทางที่กรุงไทยพ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราจะ ฝนแรง จำต้องไป ขายแรงมากันแรง กันตาย ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะหา มาให้ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อขอทดแทน พ่อจ๋าแม่จ๋าผมไปก่อนนะ เหยียบย่องเยืองยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน หนูไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังจะลาพ่อลาแม่เลย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเพลงภาษาอุริศนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อายุ 14 ปี อยู่โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ค่ะ
14เท่ากันเลย
เท่าใครเขาเหรอ
มันพระเจ้าป้าแล้วครับโรงเรียนห้วยต้อนก็14เหมือนกันแล้วใครสอนร้องอ่ะเพลงอ่ะลูก
ก็แม่เหมือนกัน
เป็นนักร้องด้วยเหรอคะสอนร้องเพลง
ค่ะ
คุณแม่เป็นนักร้อง
ใช่ค่ะ
อ้าว
คุณพ่อน่าเป็นนักดนตรีนะ
คุณ
เป็นเหมือนกัน
เอ้า
อ้าว
ทำไมพ่อแม่แกเป็นเยอะจังเลยอ่ะ
พ่อชื่ออะไร
คุณพ่อชื่อสมชายอุริศค่ะ
อ๋อแล้วคุณแม่
คุณแม่ชื่อตู่มันธนาสุประเสริฐค่ะ
มันธนาสุขประเสริฐ เอ้าแม่เคยเป็นนักร้องมีเพลงดังนี่ ใช่ไหม เพลงแม่เพลงอะไรนะลูก
เพลงรักเธอทุกพศค่ะ
บางคนบอกเอ๊ะเพลงอะไรนะร้องหน่อย
พศ จะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยัง รักเธอ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณเฉลียมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ้าวค่ะขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะห้วยต้อนพิทยาคมนะคะ
เชิญ
ครับโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมินะครับตอนช่วงโซโล่นั่นรู้สึกจะค่อนข้างออกจะแปลกนะฮะก็จะมีเครื่องมือของพี่น้องทางภาคอีสาน นะครับไม่ว่าจะเป็นวูดเป็นแคนแต่เป่าดีนะฮะแล้วก็มีกลองอะไรแล้วก็เรียกกลองเสงนะฮะ
กองเสง
กองแสง
มาตีแปลกดีเข้าจังหวะให้ แดนเซอร์ เต้นรำก็ถือว่ารวมๆแล้วก็ดนตรีดีมากนะครับ
อ้าวเอาละ
ถ้ามาถึงทุ่งเสลี่ยมชนประถมนะครับผมชอบวิธีการวอยเสียงของทุ่งเสลี่ยมนะ แล้วก็วอยเสียงกว้างดีนะฮะแล้วเขา soft ดีมากๆเบาดีเนี่ยเล่นเพลงหวานต้องอย่างนี้นะทุ่งเสลี่ยมเล่นเพลงหวานเนี่ยเหมาะสมดนตรีเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งกับนักร้องแต่รวมๆแล้วทุ่งเสลี่ยมก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมนะฮะ
อ้าว
เดี๋ยวช่วยต้อน
ค่ะ
วิทยา ก็เด่นเขาชมว่าเด็กเสียงดีนะ เลือกเพลงมา ไม่ได้อารมณ์ในการร้องของเด็ก เพราะเด็กเสียงดีเสียงพอแต่ไม่ได้โชว์อะไรเมโลดี้มันต้องวางสูงต่ำ
เพราะว่าเป็นการประกวดใช่ไหมคะพ่อ่
ใช ร้องนี่แต่นิดนึงที่จะต้องแก้ไขก็คือปอดเล็กไปนิดนึงแล้วก็ปลายเสียงก็คือ vibration ไม่มีคือร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยหนูการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเวลาท้ายของประโยคแต่ละประโยคหนูต้องมีลูกคอถ้าต่อไปสมมติเข้ารอบเข้ามาเนี่ยขอให้เลือกเพลงที่มี แต่ต้องมีเมโลดี้ที่มันสูงต่ำมากกว่านี้แล้วเด็กจะได้โชว์เสียงได้แล้วเขาจะโชว์ความเป็นเพชรออกมาทุ่งเสลี่ยมครับทุ่งเสลี่ยมก็เป็นทุ่งเสลี่ยมเหมือนเดิมที่เป็นทุ่งที่อุดมไปด้วยศิลปินที่พื้นบ้านที่เก่งกาจ
ค่ะ
หนูคนนี้ผมขึ้นมาที่แรกผมรู้แล้วว่าเธอเป็นคนเสียงดี
ค่ะ
เสียงแก่นแล้วก็เสียง มาตรฐานแต่นิดหนึ่งที่ผมตำหนิก็คือตั้งเสียงให้เธอสูงไปหน่อย แผดไปแล้วก็คือเสียงมัน สูงเกินไปเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ สูงเกินไปฟังแล้วมันฟังแล้วมันอึดอัด
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยเสียงถ้าให้พอดีพอดีลดมาสักครึ่งเสียงหนูจะร้องได้ดีกว่านี้เยอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องโชว์เนี่ยคุณต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายที่เราเห็นกับการพัฒนาของน้องห้วยต้อนชัยภูมิต้องบอกว่าครูแปลกใจและแปลกตามากกับลายใหม่ๆกับการเต้นเนี่ยเดือนเดียวมันสามารถพลิกเป็นหน้ามือหลังมือได้ยังไงฮะวันนี้ต้องได้บอกว่าหนูคิดงานโจทย์แตกนะครับถือว่าใช้ได้เลยจากแม่เราไปสู่แม่ของแผ่นดินเนี่ยโอ้โหลงตัวมากๆนะครับแล้วก็มาดูเรื่องเสื้อผ้าวันนี้ครูชมก่อนนะฮะชมเสื้อผ้าของนักเต้น
สวย
คุณดูว่าสะอาดตา แล้วตัวที่รำก็โอเคมีสีโดดเด่นมาแต่ก็ยังมีสีขาวเลี้ยงไว้อยู่นี่ก็ถือว่าใช่นะครับมองทะลุนักดนตรีนักดนตรีก็ดูสะอาดตานะฮะนักร้องอย่างเดียวสีจมนิดนึงนะฮะชมพูอันนี้ขับไม่ขึ้นพอนี้มาดูเรื่องท่าเต้น วันนี้ลายเต้นก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับกับเรื่องราวการสื่อให้อาจารย์เห็นท่าใหม่ๆนะฮะและวิธีลายเต้นใหม่ๆนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ครูอยากแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก็คือโน้มถ่วงอีกนิดนึงกับความอ่อนของมันหนูอาจจะเปลี่ยนลายแต่ว่าเวลามันน้อยลายแบบนี้ต้องประคองกันเป็นปีๆเลยนะชมอันนึงนะฮะครูชมวิธีการรำครับ มันช่างเข้ากับกองอีสานชัดๆแล้วรำแบบว่าเป็นอีสานพื้นบ้านเลยนะครูชื่นชมเรื่องโชว์ของหนูมากๆขอบคุณมากที่ทำให้เห็นครับ
กองเสง
มาดูทุ่งเสลี่ยมอันนี้ทุ่งเสลี่ยมเนี่ยเหมือนก็ไม่ได้มาแข่งกับใครอะแข่งกับตัวเอง เพราะชื่อเขาโด่งดังเหลือเกินแล้วก็รุ่นพี่ทำไว้อย่างสาหัสสากันมาดูเรื่องราวเสื้อผ้าครูว่าน้องตีโอเค นะฮะเล่นมากับคอนเซ็ปต์กับเพลงเลยพ่อแม่โอเคนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูมองเห็นครูว่า พ็อปที่มาเล่นก็โอเคผ้าขาวม้าแต่ครั้นี้ครูมองเห็นชุดนักเต้นเนี่ยฮะเขาไม่กล้าลงต่ำไงเขาไม่กล้าลงเป็นบ้านบ้านเลยก็ยังมีฟูฟ้ามีสีสันมีเรื่องมีอะไรเงี้ยครูว่าเพลงเนี้ยต้องกล้าเล่นน่ะถ้าจะมาพื้นบ้านมาพื้นบ้านไปเลย
บ้านเลยสีได้แล้ว
ใช่สีนี่ก็โอเคในเรื่องแต่ต้องลงพื้นบ้านคืออย่าห่วงสวยถ้ากล้าจะเล่นเพลงแบบนี้นะฮะต้องสวยหายครูว่านักร้องเป็นเมียนายอำเภอเกินไปอ่ะ
สีเขียว
แต่งแล้วดูแก่ นะฮะทำยังไงก็ได้แต่งให้เด็กมันเป็นวัยทีนน่ะให้มันเป็นวัยของเด็กเขาเนี่ยดูเหมือน
เป็นสาวเลยอย่างนี้เป็นสาวแล้ว
คือมันเลยวัยสาวอะคุณมันแก่เลยไง อันนี้จำเป็นมากๆ costume คุณต้องดูแลนะไม่ใช่ว่า แล้วคนนี้มันมาเด้งแบบพอที่ความฝืนของรู้สึกของครูนะพอตอนจบเนี่ยมาถือผ้าขาวม้า แล้วชุดที่เดินถือผ้าหมาไม่ได้กัดเอาเหรอ คือมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะชอบเรื่องที่เอาพ็อปมาเล่นแล้วท่าแรกยกขาไล่ไล่ไล่แล้วเรียงสวยมากกับฉากแรกแล้วตอนที่น้อง ก้าวเดินตอนนั้นนะฮะโอ้โหแบบท่าโดนเลยคือทำได้ดีหมดในเรื่องท่านะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับได้เห็นโรงเรียนที่ฝีมือมากๆก็ต้องบอกว่าวิวัฒนาการของเด็กๆเก่งมากขอบคุณมากครับที่ได้ชมสวัสดีครับ
เดินไป ใช่ ขอบคุณค่ะ
และโรงเรียนแรกที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยครับ เป็นไงลูก
ค่ะก็ ตื่นเต้นนะคะ เวลาจะประกาศเพราะว่าก็ได้คำติแล้วก็คำชมมาเยอะก็หนักใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเองก็น่ากลัวแล้วก็เล่นดีมากอะค่ะ ยังไงก็ต้องขอให้กำลังใจกับห้วยต้อนแล้วกันนะคะ ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็เพื่อนกันนะคะ
รุ่นเดียวกัน
ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
อายุเท่ากันด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้พวกหนูแพ้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ซ้อมกันหนักไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยพอสมควรค่ะ
แล้ววันนี้ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไป
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพวกหนูทำดีที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ พวกหนูก็ขอบคุณครูอาจารย์ และท่านผอ.นะคะ ที่ ช่วย ให้พวกหนูได้มาถึง ขั้นนี้แล้ว ปีหน้าพวกหนูจะมาใหม่อีกค่ะ
นะคะ
การแพ้ครั้งนี้จะทำให้หนูเข้มแข็งมากกว่าเดิม ปีหน้าหนูมา ลุงโน้ตเชื่อว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนหนึ่งละที่มีอนาคตผมคิดว่าคุณผู้ชมทั้งประเทศที่ชมอยู่คงจะรู้จักนะครับว่าโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมนั้นเขาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็มีเด็กๆที่มีฝีมือในเรื่องดนตรีการร้องการเต้นยังอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งโรงเรียนถ้าเป็นแฟนเขาปีหน้าต้องเชียร์แล้วก็ติดตามเขาให้ดีแล้วกัน
แล้วเลยนะคะ
ขอเชิญครูบาอาจารย์ด้วยครับทั้ง3ท่านเลยครับ
และโรงเรียนแรกนะคะที่ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายค่ะนั่นคือโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยค่ะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทจากน้ำผลไม้ดีโดดูโอและแปรงสีฟันซอลใหม่ค่ะ และอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
สนุกสนานแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์หน้านะครับ ค้นหาโรงเรียนที่ 2 เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย รักใครเชียร์ใครต้องติดตามชมนะครับ
ไปโรงเรียนท่านเชียร์อยู่หรือเปล่าก็ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ